รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
อัสสลามุอะลัยกุม
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอัสสลามุอะลัยกุม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม และศาสนาของสังคมพหุวัฒนธรรม รวมทั้งมุสลิมสายกลาง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจอันดี ในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของทุกศาสนา ทั้งชาวไทยและต่างชาติ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ หรือคนท้องถิ่นจะเรียกว่าบือตงอำเภอที่มีขนาดใหญ่ที่อยู่ในจังหวัดยะลา และอยู่ใต้สุดของประเทศไทย ทั้งยังมีธรรมชาติที่งดงามและอุดมสมบูรณ์ พร้อมที่จะดึงดูดความหลากหลายของผู้คนทางเชื้อชาติ และวัฒนธรรมเพื่อที่จะมาสัมผัสความสุขร่วมกัน ซึ่งคนในท้องถิ่นเองก็พร้อมทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีคอยต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยความยินดี ช่วงหน้ากลับมาติดตามรับชมกันครับ
นอกพื้นที่กล่าวขานกันว่าอำเภอเบตงเป็นเมืองต้นแบบความสมานฉันท์นะครับที่อยู่ร่วมกันได้อย่างไม่มีปัญหานะ
เราต้องสร้างคนสร้างเด็กๆสี่อย่างหนึ่งก็คือยิ้มสองให้สลามสวัสดีสามก็คือคุยกันสี่ก็คือจากกันก็อภัยกัน
อัสสลามุอะลัย
วันนี้เราอยู่กันที่ที่ว่าการอำเภอเบตง และเราจะมาทำความรู้จักอำเภอเบตงให้มากยิ่งขึ้นกับท่านปลัดอาวุโสอำเภอเบตงกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากให้ท่านเล่าถึงประวัติความเป็นมาของอำเภอเบตง ซึ่งชาวท้องถิ่นเขาเรียกว่าบือตงทำไมถึงเรียกว่าบือตงอะครับ
ชนพื้นเมืองนะครับ
ครับ
พี่น้องมุสลิม เขาเรียกกันว่าบือตงนะครับซึ่งความหมายจริงๆมันก็แปลว่าไม้ไผ่นะครับ
แปลว่าไม้ไผ่
ครับเนื่องด้วยว่าในพื้นที่ของอำเภอเบตงนะครับมีไผ่ตงนะครับจำนวนมากพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นป่าเขานะครับ
ครับ
ภูเขาสูงนะครับ โดยลักษณะพื้นที่ของอำเภอเบตงนะครับก็เป็นหัวหอกนะครับยื่นเข้าไปในประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นอำเภอ นะครับชายแดน ถือว่าเป็นอำเภอใต้สุดนะครับของประเทศไทยในพื้นที่อำเภอเบตงนะครับจริงๆแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาท่องเที่ยวในปีหนึ่งนะครับก็ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศพี่น้อง
ครับ
บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาเที่ยวกันเยอะ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะมาเลเซียสิงคโปร์เพราะมาดูวิถีชีวิตในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงธรรมชาติในพื้นที่ซึ่งก็ ในพื้นที่ของอำเภอเบตงนะครับก็มีหมอกนะครับตลอดทั้งปี มีอากาศที่ดีนะครับซึ่งคำขวัญของอำเภอเบตงนะครับก็มีว่าเมืองในหมอกดอกไม้งามใต้สุดสยาม
ครับ
เมืองงามชายแดนนะครับ
เรื่องของสถาปัตยกรรม เรื่องของอาคารบ้านเรือนที่อำเภอเบตงครับ อยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อำเภอเบตงนะครับก็ถ้าพูดถึงก็เป็น พหุวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
มีพี่น้องไทยพุทธ
ครับ
ไทยมุสลิม
ครับ
ไทยจีนนะครับไทยคริสต์ก็อยู่กัน หลายเชื้อชาติหลายศาสนานะครับซึ่งสถาบันธรรมต่างๆนะครับในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ตัวเมืองเบตงนะครับมีพี่น้องไทยจีนนะครับอยู่กันเยอะ ซึ่งเห็นโดยทั่วไปนะครับในในเมืองนะครับจะมีคนจีนเยอะนะครับซึ่งด้วยวัฒนธรรมเฉพาะกลุ่มที่อยู่ในที่นี้มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ต่างๆซึ่งสื่อออกมาทางบ้านเรือนนะครับอาคาร สถานที่ราชการ ศาสนสถานต่างๆนะครับซึ่งที่เห็นอยู่ก็อย่างเช่นบ้านเรือนไม้ห้องแถวนะครับมีทั้งเป็นแบบไม้แล้วก็แบบปูนเก่าๆนะครับเมื่อเห็นก็สัมผัสได้ด้วยเลยว่าของคนจีนนะครับ ก็สถานที่อื่น ก็อย่างเช่นที่ใหม่ก็สนามบินเบตงนะครับซึ่งผู้ออกแบบ ก็ได้เอาแนวคิด ภูเขาสูงนะครับมาเป็นเส้นลายนะครับเส้นเอาวัสดุนะครับสิ่งของที่อยู่ในพื้นที่ให้สื่อถึงความเป็นเบตงนะครับก็มีการใช้ไม้ไผ่นะครับมาประดับตกแต่งที่สนามบินแล้วก็ใช้หินอ่อนนะครับให้สื่อถึงว่าความเป็นทะเลหมอกนะครับซึ่งในส่วนของสนามบินก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับก็น่าไป ถ่ายรูปนะครับพี่น้องประชาชนก็ไปถ่ายรูปกันเยอะนะครับ
เรื่องของสถานการณ์โควิดเนี่ยทางอำเภอเบตงเนี่ยได้มีมาตรการดูแลกันยังไงบ้างครับท่าน
ในช่วง สถานการณ์โควิด ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวนะครับก็ลดลงไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับมาตรการนะครับในการควบคุมป้องกันนะครับในส่วนของโควิด ตั้งแต่เริ่มในส่วนของคนไทยนะครับที่จะเข้ามาในเมืองเบตงก็มีการตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดคัดกรองบุคคลนอกพื้นที่นะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่ของเบตงนะครับที่กมยี่สิบสามนะครับทางเข้าเมืองซึ่งในส่วนของหน้าด่านที่ด่านเบตงนะครับคนไทยที่จะกลับเข้ามาในประเทศไทยต้องมีการลงทะเบียนนะครับจากทางกระทรวงการต่างประเทศก่อนลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะต้องมีหนังสือรับรองนะครับใบรับรองแพทย์และก็ต้องผ่านด่านควบคุมโรคสแกนโรคตรวจโรคตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะครับก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือที่มันมันมีจะมีรถขนถ่ายสินค้านะครับเพราะว่าเมืองหน้าด่านของเราเนี่ยจริงๆแล้วก็คือไม่ได้ปิดนะครับผู้ประกอบการจากมาเลเซียมารับสินค้าจากไทยนะครับหรือว่าเอาสินค้าจากมาเลมาส่งที่ประเทศไทยนะครับค้าส่วนมากก็เป็นพวกประเภทน้ำยางพาราเข้ามาที่ด่านก็เข้ามาก็ให้กลับวันต่อวันนะครับเข้ามาก็ไม่เกินเจ็ดชั่วโมงต้องกลับซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วครับเข้าด่าน ตอนนี้ก็มีการตั้งกลุ่มรายกลุ่มนะครับติดตามตั้งแต่ต้นจนจบซึ่งก็ที่สถานประกอบการต่างๆก็จะมีมาตรการถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่ลงจากรถแต่ถ้าจำเป็นที่ต้องลงจากรถมันก็จะมีจุดมีการแยกนะครับที่กินที่พักห้องน้ำต่างๆแยกหมดนะครับเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของพี่น้องชาวเบตง
ท่านครับในการอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันหลากหลายครับไม่ทราบหัวใจสำคัญที่ ทำให้ชุมชนอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกคือคืออะไรครับท่าน
ครับก็จากการที่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับอยู่ปีกว่าก็จริงแล้วได้ลงพื้นที่นะครับสัมผัสทั้งพี่น้องในเมืองนอกเมืองนะครับที่ได้เห็นแล้วในพื้นที่เบตงนะครับ
ครับ ครับ
ความหลากหลายทางวัฒนธรรมทางศาสนา
ครับ
ภาษา นะครับสิ่งต่างๆตรงนี้ไม่ได้เป็นปัญหาอุปสรรคพี่น้องส่วนมากไทยจีนไทยพุทธไทยมุสลิมตั้งแต่เด็กก็จะอยู่ด้วยกันมาเรียนด้วยกันกันมานะครับทั้งโรงเรียนจีนนะครับโรงเรียนศาสนาโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมปกติ นะครับก็คืออยู่ด้วยกันเอื้ออาทรต่อกันนะครับอยู่กันอย่างมีความสุขอยู่กันอย่างสันติสุขนะครับด้วยความหลากหลายที่อยู่กันมา ด้วยพื้นที่ที่มันอยู่แยกตัวมาจากอำเภออื่นนะครับทำให้วัฒนธรรมต่างๆมันผสมกลมกลืนกันมันอยู่กันได้แบบลงตัวพอดีนะครับคนนอกพื้นที่ก็อยากเอาขานกันว่าอำเภอเบตงเป็นเมืองต้นแบบความสมานฉันท์นะครับที่อยู่ร่วมกันได้อย่างไม่มีปัญหานะ ซึ่งด้วยสภาพธรรมชาติเศรษฐกิจที่ดีนะครับ สังคมวัฒนธรรมที่ดีมีวัดมีมัสยิด นะครับมีโบสถ์คริสต์มีสมาคม ต่างๆให้ได้รวมตัวรวมกลุ่มกันเศรษฐกิจต่างๆก็ดีนะครับผลไม้ ก็มีราคานะครับ ทั้งทุเรียนมังคุดพวกนี้ก็ราคาดี ในส่วนของในเมืองเบตงก็มีทั้งอาหารพื้นเมืองนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ น่ามาลิ้มรสซึ่งผู้คนที่อยู่ที่นี่ก็อยู่กันแบบฉันพี่ฉันน้องนะครับอยู่กันด้วยความสันติสุข
วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านปลัดอาวุโสอำเภอเบตงด้วยนะครับที่ทำให้เรารู้จักอำเภอเบตงได้มากขึ้นขอบคุณครับท่านครับ
ครับยินดีมากครับขอบคุณครับครับ
ช่วงนี้เราอยู่กันที่วัดพุทธาธิวาสนะครับวัดที่อยู่ใจกลางเมืองอำเภอเบตงครับซึ่งวัดนี้มีประวัติที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านพระอาจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพุทธาธิวาสกันนะครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพรนะ
วัดพุทธาธิวาสเนี่ยสร้างมากี่ปีแล้วครับอาจารย์
สร้างมาร้อยกว่าปีนะของอำเภอเบตงเนี่ยตั้งแต่ปี สองพัน สี่ร้อยหกสิบ
สำหรับวัดพุทธาธิวาสเนี่ยอยากให้พระอาจารย์เล่าถึงประวัติความเป็นมาให้ฟังหน่อยครับ
ความเป็นมา พัฒนาการของวัดพุทธาธิวาสในในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยอำเภอเบตงเป็นเมืองเล็กๆชาวอำเภอเบตงก็มีความเชื่อความศรัทธาเลื่อมใสในศาสนา ก็ได้หาที่หาทางสร้างวัดในอดีตนี่ก็เป็นวัดเล็กๆสร้างอยู่ด้านล่างคนละฟากกับปัจจุบันที่วัดอยู่การก่อสร้างก็ดีคืออาศัยศรัทธาเป็นที่ตั้งไม่ว่าพี่น้องชาวพุทธชาวจีนอิสลามเนี่ยในบางส่วนก็ได้มีส่วนร่วมแล้วก็ส่วนหนึ่งพระบรมราชินีนาถรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านก็ได้พระราชทานสร้างหรือพัฒนาเจดีย์หรือวัดวารามวัดพุทธาธิวาส
สถาปัตยกรรมที่หลากหลายและมีความโดดเด่นของวัดพุทธาธิวาสโดยเฉพาะเจดีย์ครับอยากให้ท่านพระอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ศิลปะ หรือว่า สถาปัตยกรรมเนี่ย ของวัดนะโดยเฉพาะวัดพุทธาธิวาสเนี่ยก็มีความหลากหลายหลายอย่างเช่นเจดีย์เนี่ยเป็นศิลปะคือร่วมยุคร่วมสมัยเราถ้าเราขึ้นมาดูเจดีย์เนี่ยเจดีย์ที่เรียงรายกันไปสามชั้นมีชั้นล่างชั้นกลางแล้วก็ชั้นบนชั้นบนนี่เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็มีพุทธรูปรอบองค์พระเจดีย์กับจำนวนหลายองค์ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็เป็นสถานที่ประดิษฐานพระประธานพรของสมเด็จพระบรมราชินีนาถรัชกาลที่เก้านะเชิญมาประดิษฐานไว้ ในช่วงกลางของเจดีย์ก็มีชื่อว่าพุทธธรรมประกาศสอดคล้องกับชื่อพระนามของพระบรมราชินีนาถส่วนวัสดุการก่อสร้างนี่บางส่วนก็เอามาจากประเทศอิตาลีแม้แต่หน้าต่างที่มีตัวย่อสกนะซึ่งก็เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งก็มีสีสันและก็มีรูปทรงดอกบัว ส่วนด้านล่างสุดนี่ก็เป็นสถานที่ประดิษฐานรอยพุทธบาทจำลองแล้วก็มีศิลปะเกี่ยวกับรอยพุทธบาท ตามฝาผนังต่างๆของกรมศิลปากร สีสันก็เด่นอยู่ แล้วก็มีบันไดนาคมีทางเข้าออกเรียกว่าประตูด้านล่างทั้งสี่ทิศตั้งแต่ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ในพื้นที่ในการก่อสร้างนี่ขนาดความกว้างก็สามสิบเก้าเมตรทั้งสี่ด้านเดียวแล้วก็ความสูงก็สามสิบเก้าเช่นเดียวกันแล้วก็ลงรักปิดทองบางส่วน
ใช้เวลาก่อสร้างกี่ปีอะครับอาจารย์ตั้งแต่เริ่มแรก
ตั้งแต่เริ่มแรกยี่สิบเก้าปีอยู่ ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้าก็ตีว่าประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปี จนถึงปัจจุบันนะ
หัวใจสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายแบบนี้นะครับในส่วนของศาสนาพุทธเองเนี่ยใช้ หลักคำสอนอะไรที่ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับอาจารย์
ทุกศาสนานี่ มีจุดเป้าหมายอันเดียวกันคือ สอนให้คนเป็นคนดี ทีนี้การสอนให้คนเป็นคนดีเนี่ย ไม่เฉพาะศาสนาอย่างเดียวโยม ต่างศาสนาก็ดีหรือกับวัฒนธรรมแม้แต่สถาบันการศึกษา ทีนี้ส่วนหนึ่งของสังคมก็คือวัด วัดนี่ของศาสนานี่ก็คือเราจะช่วยกันดูแลรับผิดชอบเรื่องศีลธรรมจริยธรรมและก็คุณธรรม แล้วก็ให้คนอยู่ร่วมกันด้วยความเมตตาและเสียสละ แล้วก็อยู่ด้วยความเข้าใจกัน มีกิจกรรมร่วมกันไปมาหาสู่กัน แล้วก็ช่วยกันคิดในการพัฒนาบ้านเมืองเบตงของเราให้จะเกิดความเจริญ
วันนี้ก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ที่ให้เราได้รู้จักวัดพุทธาธิวาสและก็ ชาวอำเภอเบตงนะครับให้เรารู้จักเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอ ขอกราบนมัสการท่านพระอาจารย์นะครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
ช่วงนี้เราอยู่ที่มัสยิดกลางเบตงนะครับที่นี่คือศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยมุสลิมและวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับมัสยิดแห่งนี้กับท่านอิหม่ามมัสยิดนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ
อยากให้ท่านเล่าถึงประวัติความเป็นมาของการสร้างมัสยิดแห่งนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ
ครับก็ขอขอบคุณ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขนะครับในส่วนประวัติของมัสยิด มัสยิดนี้มี นานแล้วถ้าดูตารางลำดับของอิหม่ามนี่รู้สึกว่าเจ็ดแปดคนผมนี่รุ่นที่แปดแต่ก่อนมันจะเป็นมัสยิดเล็กๆหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ตอนนี้ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นปอเนาะจะมีโต๊ะครูชื่อฮะยียาโกบ
ครับ
เขาเปิดปอเนาะการสร้างมัสยิดตอนนี้ก็คือชาวบ้านทุกคนที่ละหมาดวันศุกร์ตอนนี้เขาจะช่วยกันหาทุนหาอะไรนะครับ
ครับ ในส่วนของสถาปัตยกรรมของมัสยิดแห่งนี้ล่ะครับได้แนวความคิดหรือว่าต้องการสื่ออะไรให้กับคนข้างนอกเขาได้รับรู้ครับ
ในเรื่องของแบบแปลมัสยิดวันนี้ถ้าจะคล้ายๆกับมัสยิดนี้ก็คือมัสยิดอยู่ที่กางัดรักกะดะนะเขาจะคล้ายๆมัสยิดนี้รู้สึกว่าเขาจะเอาแบบแปลนตอนนั้นนะมาทำที่นี่ หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว
ย้อนถึงอดีตนิดหนึ่งครับในส่วนของอาชีพพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่มีอาชีพอะไรครับ
เบตงถ้าตามหลักอาชีพแล้วก็ทำสวน สวนแล้วก็สวนยางแล้วก็มีทุ่งนานิดเดียวสมัยก่อนแต่แถวนี้ก็ก็ถมหมดแล้วสร้างบ้านไปหมดแล้วแต่วันนี้ก็เปลี่ยนจากแปลงสวนยางก็มาเป็น สวนผลไม้ทุเรียน
ท่านอิหม่ามครับจริงก่อนหน้านี้ที่เราอยู่ด้วยกันแบบพหุวัฒนธรรมด้วยการรักสามัคคีกันซึ่งตอนนี้ทางเบตงเองก็เปิดรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับในในส่วนนี้เรามีการปรับตัวยังไงบ้างครับท่านอิหม่ามครับ
ก็ถ้าทางศาสนาอิสลามครับผมเป็นอิหม่าม ทุกๆวันศุกร์เราจะมีสุนทรพจน์มีการให้องค์ความรู้กับสัมภบุรุษทั้งหมดนะครับในเรื่อง การท่องเที่ยว ในเรื่องร้านอาหารคือในเรื่องความสะอาดอย.อะไรฮาลาลอะไรในเรื่องความสะอาดนะแล้วก็ในเรื่องการเตรียมพร้อมวัยรุ่นอะไรที่มีการศึกษานี่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องเรียนรู้ต้อนรับคนที่จะเข้ามาเที่ยวในเบตงเราจะทำยังไงคือง่ายๆก็คือเราต้องสร้างคนสร้างเด็กๆให้เขามีมารยาทให้เขามีคุณธรรมจริยธรรมคือผมฝากไปตลอดว่าสี่อย่างหนึ่งก็คือยิ้มสองให้สลามสวัสดีสามก็คือคุยกันสี่ก็คือจากกันก็อภัยกันเราต้องให้บ่อยทุกๆวันศุกร์ผมต้องให้จุดนี้เพื่อให้เขามีจิตสำนึกในการงานของเขาโดยเฉพาะเบตงเป็นเมืองการท่องเที่ยวในเรื่องสนามบิน ในเรื่องทะเลหมอก บ่อน้ำร้อนหลายๆอย่างเบตงถ้ามาวันเดียวนี่ไม่หมดนี่คือสร้างคนก่อนให้เขารู้ให้เข้าใจหลักศาสนาเพราะว่าเมืองการท่องเที่ยวมันก็ต้องมีอยู่แล้วแสงสีอะไรที่ว่าเดี๋ยวนักท่องเที่ยวที่เป็นยุโรปอะไรเขาจะมานะมันจะใส่การแต่งตัวในบางทีกระทบกับศาสนาอิสลามอะไรอ่าเราเราจะทำยังไง เราจะไม่มองเราก็ต้องมองใช่ไหมแต่ว่าเราไม่คิดร้ายๆที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ไม่มีคือสร้างเด็กวัยรุ่นอะไรให้มันอยู่ ในกติกาของหลักศาสนา
ในการอยู่ในสังคมที่หลากหลายในสังคมพหุวัฒนธรรมแบบนี้ครับไม่ทราบท่านอิหม่ามมีหลักคำสอนศาสนาอิสลามอะไรบ้างครับทำให้สังคมได้อยู่อย่างมีความสุขกันแบบนี้ครับ
เบตงมันจะหลากหลายมันจะมีคนจีนมันจะมีคนพุทธและก็คนมุสลิมหลักศาสนาเขาก็ทำของเขาผมก็ทำของผมแต่ว่าหลักมิตรภาพทักทายส่งยิ้มอะไรนี่อันนี้ทำให้โลกสีเขียวผมว่านะเราเสียเวลาไปมองโลกในแง่ที่ร้ายๆตลอดนี่ผมว่ามันไม่ใช่นะวันนี้ เบตงถ้าเป็นเจ้าของสวนยางนี่คนจีนนะลูกจ้างก็จะเป็นมุสลิม บางทีเขาเปิดเป็นผู้รับเหมานะ คนที่เป็นลูกน้องก็คือมุสลิมเขาเปลี่ยนไปมาได้หาเบตงอย่างผมนี่นะแม่ยายก็คนจีนเข้าอิสลามนะครับ เขาดูว่าเอ๊ะทำไมลูกเรานี่ขาวเราเราไล่ หลานคนจีนหาเราอยู่ได้ถ้าผม อาจจะพหุวัฒนธรรมขึ้นมาไม่ได้ผมเป็นอิหม่ามไม่ได้ ใช่ไหมเราต้องสบายๆไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสทำให้มันอบอุ่นทุกวันนะครับจุดนี้ก็เป็น พหุวัฒนธรรมที่ทำให้เบตงได้อยู่ร่วมกันจนถึงทุกวันนี้
วันนี้ต้องขอบคุณท่านอิหม่ามมากเลยนะครับที่ทำให้เราได้รู้จักมัสยิดกลางเบตงและพี่น้องประชาชนที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับของสังคมพหุวัฒนธรรมวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับการมาอำเภอเบตงของผมในครั้งนี้ทำให้ผมเข้าใจเมืองต้นแบบแห่งความสมานฉันท์ซึ่งต้องเกิดจากความรักมิตรภาพที่มีให้แก่กันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งทั้งหมดนี้คือการอยู่ร่วมกันในสังคมและวัฒนธรรมที่หลากหลายได้อย่างลงตัว และวันนี้รายการอัสสลามุอะลัยกุมเวลาหมดแล้วครับครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมเยือนที่ไหนติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ถ้าเราไม่ศึกษาธรรมชาติ เราจะไม่รู้ว่าการเป็นพหุวัฒนธรรมประสานกันอยู่กันได้ ไม่ได้แบ่งแยกกัน
ไอ้มุสลิมทั้งปวงเป็นพี่น้องกันเราต้องอยู่ร่วมกัน